ขอเชิญคำถามเลย
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ ค่ะคำถามแรกค่ะฝากมาถามว่าเคยชินกับการใช้คำบริกรรมต่างๆจะทำอย่างไรให้รู้สึกตัวแบบซื่อๆเฉยๆโดยไม่มีคำบริกรรมคะ
ก็ใช้กับการ ดำรงชีวิตปกติสินะเดินเวลาเคลื่อนไหวมันจะรู้ได้ง่าย นะ สักวันหนึ่งก็น่าจะแก้ได้แล้วเนี่ย นะตัวใช้คำบริกรรมจะเว้นเวลานั่งสมาธินะถ้ามันจะบริกรรม พุทโธพองพุทโธพองหนอยุบหนออะไรก็ช่างก็ปล่อยให้เขาบริกรรมไปแค่นั้นเอง หรือถ้าเขาจะนะเผลอที่จะบริกรรมก็ปล่อยเขา ไม่ซีเรียสแต่ขอให้ไอ้คำบริกรรมมันตรงกับไอ้สิ่งที่มันกำลังทำอยู่อย่างเช่น นะร่างกายกำลังเคลื่อนไหวอยู่อย่างเงี้ยนะ เท้า ขวาอย่างหนอซ้ายอย่างหนออยู่หรืออะไรก็แล้วแต่หรือโกรธอยู่ กำลังหยิบกำลังจับอยู่ถ้าคำบริกรรมมันตรงกับสภาวะก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะอย่าไปคิดว่าเอ๊ะมันใช้ไม่ได้ นะไม่ได้เสียหายอะไรเลย นะหรือ นะถ้า นะทำไปพอเผลอก็รู้สึกตัวว่าตอนนี้ไปเผลอบริกรรมอีกแล้วอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวมันก็จะตัดคำบริกรรมทิ้งไปเอง นะ ที่จริงจะมีคำบริกรรมหรือไม่บริกรรมไม่ได้สำคัญนะสำคัญตรงที่ว่า ขณะที่เราบริกรรมเนี่ยมันต้องตั้งใจที่จะบริกรรมหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ ตั้งใจที่จะนึกถึงคำบริกรรมนั้นด้วยหรือเปล่าถ้ามันต้องตั้งใจอย่างนั้นก็ทิ้งได้เลยไม่น่าจะทิ้งได้ยาก นะแต่ถ้าเกิดว่า มันบริกรรมแล้วมันตรงกับสภาวะพอดี นะอาการของกายที่เคลื่อนอยู่กับคำบริกรรมมันตรงกันพอดีแล้วมันรู้ที่ตัวสภาวะไม่ได้อยู่ที่คำบริกรรมอย่าไปอยู่ที่คำบริกรรมก็แล้วกันนะ อยู่ที่อาการของกายอาการของใจอย่างเช่นกำลังคิด กำลังเบื่อกำลังหงุดหงิดกำลังฟุ้งซ่านกำลังสงสัยอะไรก็แล้วแต่แล้ว นะสติมันรู้อยู่ที่กายนั้นไม่ได้อยู่ที่คำบริกรรม ก็ไม่เสียหายอะไร ใช้ได้แค่นั้นเอง นะ
สาธุค่ะพระอาจารย์ <clears throat> พระอาจารย์เราถ้าเราเดินเดินอยู่แล้วมันติดคำว่าพุทโธแล้วมันมีคำว่าพุทโธคิดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้เราไปดูที่อาการที่มันคิดคำว่าพุทโธใช่ไหมคะ
ถูกแล้ว อยู่ที่ไม่ใช่อาการที่คิด ขณะที่คิดจิตมันคิดอย่างเงี้ยนะ มันคิดพุทโธ ตอนนั้นมันคิดเรื่องอื่นอยู่ตอนนั้นเผลอไปคิดเรื่องอื่นอย่างเงี้ยนะก็รู้ว่ากำลังคิดแต่นี่มันคิดพุทโธก็รู้ว่ากำลังคิดพุทโธก็ใช้ได้นะ ขณะนั้นจิตก็สติสัมปชัญญะก็รู้ทันอยู่แค่นั้นเองใช้ได้
ค่ะสาธุค่ะคำถามถัดไปค่ะถามว่าระหว่างเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิคิดทบทวนหัวข้อธรรมะไปด้วยควรหรือไม่คะ
ไม่ควรส่งจิตออกนอกแล้วอันนั้น นะฟุ้งไปในธรรม นะธรรมุทธัจจะนะฟุ้งไปในธรรมแล้ว นะเพราะอะไรเพราะว่า อันนั้นธรรมะภายนอกนะธรรมะของจริงคือกายที่กำลังเคลื่อนอยู่ใจกำลังใจที่กำลังปรุงแต่งอยู่อันนี้ธรรมะของจริง โยมหลายคนไปติดเรื่องนี้นะ ต้องเปิดธรรมะฟังด้วยในขณะนั่งสมาธิอย่างนี้นะแล้วจิตก็ไปจดจ่ออยู่ที่หัวข้อธรรมก็เหมือนกับที่เรานั่งเรียนหนังสือนั่นแหละ นะมันก็ได้ความรู้เรื่องธรรมะนะแต่ว่ามันไม่รู้กายรู้ใจตัวเอง มันหลุดจากปัจจุบันขณะไปแค่นั้นเองเพราะฉะนั้น นะ ถ้าเป็นไปได้ก็นั่งเงียบๆนี่แหละนะแล้วก็ดูอาการของกายของใจมันจะรู้มั่งไม่รู้บ้างก็ไม่เป็นไรมันจะเผลอหลับไปมั่งก็ไม่เป็นไร ดีกว่า นะก็มันมาฝึกมาตั้งหลายปีฟังธรรมะหมดเป็น ครูบาอาจารย์หมดทั้งประเทศแล้วอะไรเงี้ยก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรยังทุกข์อยู่เหมือนเดิมก็จะเป็นอย่างนั้น อารมณ์อะไรมาก็ไม่รู้ทันทักทีเพราะหมดแต่ไปติดตัวธรรมะภายนอกอาจจะได้ฟังแล้วอาจจะสบายใจหน่อย ฟังแล้วก็รู้สึกดีว่าเรากำลังทำความดีอยู่นะได้แค่นั้นนะแต่ว่าแก้ทุกข์จริงๆไม่ได้ นะยกเว้นว่ามีปัญญามากกว่าฟังปุ๊บแล้วบรรลุมรรคผลเลยนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ส่วนมากไม่เป็นอย่างนั้นนะสิ ส่วนมากก็ไปเพลิดเพลินอยู่กับเสียงของครูบาอาจารย์ หัวข้อธรรมต่างๆกลายเป็นว่าปัญญาที่เป็นตัวสุตตมยปัญญามันมากแต่ภาวนามยปัญญาไม่ได้แค่นั้นเอง นะ
สาธุค่ะ ถ้าระหว่างเรานั่งสมาธิค่ะพระอาจารย์กับเดินจงกรม เราควร มีอารมณ์กรรมฐานอย่างหนึ่งหรือว่าเราสามารถที่จะ รับรู้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะว่าอะไรกระทบอะไรชัดเราก็รู้ ควรเลือกแบบไหนดีคะ
คือถ้าใหม่ๆเอาถ้าใหม่ๆนะเอาสักอย่างหนึ่งก่อน นะเดินจงกรมอยู่รู้ว่าเท้าที่กระทบพื้นไปก่อน เพราะถ้าเกิดไปรับรู้ทุกอย่างก็จะฟุ้งไปหมดเลยทีนี้นะ หรือเวลานั่งสมาธิก็เอาจะพุทโธจะพองหนอยุบหนออะไรก็เอาสักอย่างหนึ่งรู้อาการ ของลมหายใจเข้าออกรู้อาการท้องพองยุบอยู่อย่างนี้ใช้ได้ แต่เมื่อมันชำนาญแล้วไม่ต้องมาถามคำถามนี้จะไม่เกิดนะถ้าชำนาญแล้วอะไรกระทบมามันรู้ทันหมด นะขณะที่ดูลมหายใจอยู่นั่นน่ะพอเสียงกระทบออกมาก็รู้ว่ากำลังได้ยินอยู่โดยอัตโนมัติของเขาเองหรือมีความคิดอะไรโผล่มาหรือมีกุศลอกุศลอะไรโผล่มาสติจะเข้าไปรู้ทันเองอัตโนมัติถ้าอย่างนั้นไม่จำเป็นต้องเลือก นะไม่ต้องเลือกอารมณ์แต่ตอนใหม่ๆปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยต้องเลือกซะก่อนเพราะอะไรเพราะว่าเรายังไม่มีสติสัมปชัญญะที่แข็งแรงมากพอ นะเพราะฉะนั้นก็ต้อง นะฝึกรู้ ฝึกดูอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้ไปก่อนมันจะทำให้ พอมีสติมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นทีนี้เดี๋ยวเขาทำงานของเขาเอง นะ
กราบสาธุค่ะ คำถามถัดไปค่ะถามว่า ความกลัวเกิดจากอะไร แล้วจะทำอย่างไรให้หายจากความกลัว
เป็นอาการของโทสะอย่างหนึ่งที่เขาทำงานอยู่โทสะจะมีอยู่สองแบบนะ แบบที่พุ่งไปข้างหน้า นะ พุ่งไปข้างหน้าเพื่อจะทำลายคนอื่น นะกับที่พุ่งย้อนกลับข้างหลัง เราสังเกตดูสิสมมติว่าเราโกรธใครสักคนเนี่ย ถ้าคนนั้นมันเล็กกว่าเราเนี่ย นะมันพร้อมที่จะทำร้ายเขาได้จะด้วยอะไรก็แล้วแต่ด้วยความคิดด้วยวาจาด้วย กำลังกายอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้ามันตัวใหญ่กว่าเราอย่างเงี้ยนะมีอำนาจมากกว่าเราอะไรเงี้ย นะโกรธอยากจะฆ่าเนี่ยแต่ว่ามันไม่กล้า ว่ามันเกิดความกลัวขึ้นมาแทน กลัวว่าถ้าไปทำร้ายเขาแล้วเขา จะย้อนสอนกลับมาอะไรเงี้ยนะหรือไปทำกับคนอย่างนี้เดี๋ยว เขามีอำนาจเหนือกว่าเราจะเจ็บตัวซะเปล่าๆอะไรเงี้ยนะมันเป็นอาการกลัวทีนี้ไอ้ความกลัวเนี่ยมันเกิดจากการที่จิตมันเศร้าหมองสังเกตดูกันดูอาการของจิตจะคล้ายๆกันนะเวลาจิตกลัวเวลาจิตโกรธ อย่างเงี้ยนะเวลาเครียดอะไรเงี้ยนะสังเกตดูอาการจิตมันจะเศร้าหมองเหมือนกันเลยเป็นอาการของโทสะอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นทำยังไง ก็กลับไปรู้ที่ อาการของจิตที่มีความเศร้าหมองนะก็เรียกปฏิฆะปฏิฆะ ขัดเคืองแค้นใจมันเหมือนมี หนามอะไร ทิ่มส้นเท้าอยู่เวลาเดินน่ะเสียวแป๊บแป๊บแป๊บอยู่อย่างนั้นเวลามันปรุงคิดขึ้นมาในเรื่องที่กลัวหรือเรื่องที่โกรธอะไรก็แล้วแต่มันจะอาการคล้ายๆกันเลย นะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็แค่เฝ้าสังเกตดูมัน อย่าปรุงแต่งเรื่องที่ทำให้กลัว มันอดคิดไม่ได้หรอกเช่นกลัวผีกลัวหนอนกลัวจิ้งจกตุ๊กแกอะไรก็แล้วแต่ นะเวลาปรุงคิดขึ้นมาอย่างเงี้ยหรือกลัวอนาคตพรุ่งนี้จะ หากินอะไรหาเงินไหนส่งลูกเรียน นะ เดือนหน้าจะเอาเงินไหนมาใช้อะไรเงี้ยมันจะปรุงเป็นความกลัวพวกนี้ขึ้นมาก็คืออาการที่จิตมันขุ่นมัว เพราะฉะนั้นไปสังเกตดูอาการของจิตแบบนี้ ส่วนมันจะคิดเรื่องอะไรตัดทิ้งเลย นะห้ามมันไม่ได้นะอย่าไปห้ามความคิดนะเพียงแต่ว่ารู้ทันความคิดนั้นแค่นั้นเอง นะทีนี้พอรู้ทันความคิดอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆบ่อยๆรู้ว่ากำลังคิดรู้ว่ากำลังกลัวอย่างเงี้ยนะรู้บ่อยๆอาการกลัวจะค่อยๆลดกำลังลงไปเอง นะอันนี้คือวิธีการสังเกตนะ
พอเรารู้ตัว สภาวะจิตที่มันขุ่นมัวค่ะอาจารย์ แล้วเราต้องกลับมาอยู่กับลมหรือกลับมาอยู่กับ ความรู้สึกอย่างอื่นไหมคะ
ก็ดูสิว่าเรามีกำลังมากพอไหม สมมติพอมันกลัวหรือมันโกรธอะไรขึ้นมาเนี่ย นะแล้วก็ปรากฏว่าจมไปกับมันเลยจมไปกับเรื่องที่กำลังคิดอยู่ก็แปลว่ากำลังไม่มากพออันนี้ต้องกลับเลยต้องย้ายกลับมา หาอารมณ์หลักมาอยู่กับพุทโธอยู่หาคำบริกรรมช่วยเลย นะจะพองหนอยุบหนออะไรก็ช่างหรือจะยกมือเคลื่อนไหวสร้างจังหวะได้ทั้งนั้นนะ นะกลับเลยแต่ถ้าเกิดว่าพอรู้ปุ๊บมันคลายไปพอรู้ปุ๊บแล้วมันดับไปนะแปลว่านั้นกำลังของสมาธิมีมากกำลังของสติมีมากถ้างั้นไม่ต้องหนี นะก็ต้องอาศัยรบแบบกองโจรนะถ้าสู้ไม่ไหวนะ ไปปะทะมันตรงๆเราหงายท้องเนี่ยนะ ก็ต้องหลบมุมก่อนเผลอก็วิ่งไปตีหัวมันทีนึงแล้วก็วิ่งหลบมันอีกอะไรเงี้ยนะก็ต้องใช้วิธีการอย่างนั้นนะในการรู้อารมณ์ที่มัน แรงๆก็ต้องใช้วิธีการอย่างนั้นจะไปเผชิญหน้าส่วนมากมักจะหลงไปอารมณ์นั้นเลยจมอยู่กับอารมณ์นั้นเลย นะก็ต้องเพราะฉะนั้นไอ้คำบริกรรมเอ่ยอะไรเอ่ยที่ครูบาอาจารย์ท่านไปสรรหามาสอนพวกเราอย่างนี้ก็เพื่อ นะจะได้มีที่หลบ นะพอโกรธขึ้นมาส่วนมาก มันแรงมันก็จะดึงเราเข้าไปจมอย่างเงี้ยนะอ้าวกลับไปอยู่กับพุทโธหรือนับ1 ถึง 10ที่คนโบราณเขาสอนนะ นับ1 ถึง 10ในใจนับ1 ถึง 100ในใจซะก่อนมันจะได้หายโกรธเงี้ยนะ นั่นคือวิธีการที่จะหลบจากอารมณ์อย่างนั้นนะนี่เรียกว่าหลบแบบกองโจร นะก็ลองไปสังเกตดูลองไปทำดูกันแล้วกันนะ
ลบแบบของโจรสามารถทำได้ทุกจิตเลยใช่ไหมคะพระอาจารย์แบบทั้งราคะโทสะโมหะ
ได้ใช่ใช่อะไรที่มันแรงแล้วลากเราไปจมอ่ะใช้ได้ทั้งนั้นแม้กระทั่งกุศลนะต้องบอกงั้นนะแม้กระทั่งกุศล นะบางทีทำบุญอะไรแล้วใจมันฟู มากๆเงี้ยนะหรือแม้นั่งสมาธิปีติเกิดแรงๆแล้วมันเพลิดเพลินพอใจยินดีสมาธิดีๆแล้วเพลิดเพลินพอใจยินดีนะ ถอยออกมาเลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะ เวลามันสุขมากมันจะทุกข์มากตามมามันจะหลงไปจมอยู่กับอารมณ์นั้นๆนะก็ใช้วิธีการอย่างนี้ได้เหมือนกัน
กราบสาธุค่ะคำถามถัดไปค่ะถามว่าภาวนาแล้วเกิดความว่างควรกลับไปพุทโธต่อหรือควรอยู่กับความว่างแบบนั้นต่อไปครับ
จิตไม่เคยว่างนะ ความว่างก็เป็นอารมณ์ของจิตอย่างหนึ่งนะแต่ตัวจิตเองนะมันไม่เคยว่างหรอกจิตมีหน้าที่รู้อารมณ์ นะความว่างเองก็เป็นอารมณ์ของจิต ว่างรู้ว่าว่างก็ได้ก็สังเกตดูแล้วกันว่าถ้าว่างแล้วมันไปคิดอะไรเผลอคิดเรื่องอื่นด้วยเปื่อยไหม ถ้าคิดก็แปลว่าไม่ได้ว่างจริงแค่นั้นนะแต่ถ้าว่างจริงๆเนี่ยแปลว่าจิตมันเข้าสู่วิเวกแล้ว นะความคิดเบาลงไปนะ นิวรณ์ดับไป นะจิตเป็นสมาธิ นะจิตเข้าถึงฌานอย่างเงี้ยนะถ้าอย่างนั้นแหละ มันว่างว่างจากอะไรก็ว่างจากนิวรณ์แต่ไม่ได้ว่างจากอารมณ์นะ ไม่ได้ว่างจากอารมณ์เพราะความว่างก็คืออารมณ์ของจิตอย่างที่บอกแล้วเพราะฉะนั้นถ้าว่างแล้วรู้ว่าว่างแล้วมันว่างปลอดโปร่งโล่งเบาดีอยู่อย่างนั้นปล่อยเลย นะสังเกตดูอาการว่างนั้นดูซิว่างเที่ยงหรือไม่เที่ยง นะ ความว่างนั้นเที่ยงหรือไม่เที่ยงนะสังเกตดูไตรลักษณ์ของความว่างนั้นเพราะความว่างเองก็ไม่เที่ยง นะ ยกเว้นว่าเป็นพระอรหันต์ไปแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นคนโดยทั่วไปถ้าเจอสภาวะว่างนี้มันว่างไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็ มีเรื่องอื่นโผล่เข้ามาอีกนะหรือพอว่างปุ๊บก็สงสัยเอ๊ะ มันทำไมมันว่างอย่างนี้นะ นั่นมันคิดแล้วแค่นั้นเอง ก็ลองไปสังเกตดูนะ
สาธุค่ะพระอาจารย์แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าอันนี้ว่างว่างแบบฌานหรือว่างแบบว่างแบบคิดไปเองค่ะพระอาจารย์
มันจะมีว่างอยู่สองอย่างว่างแบบ ว่างที่เป็นฌานอย่างหนึ่ง ว่างเพราะเป็นสุญญตา อย่างหนึ่งสุญญตาก็คือว่างจากความยึดถือว่ามีตัวตน นะมันมีอยู่เต็มโลกเลยแต่มันไม่มีความรู้สึกมีเราอยู่ในนั้นเลยไม่มีความรู้สึกมีตัวกูของกูอยู่ตรงนั้นเลยนะ อันนี้ว่าง ว่างแบบนี้ดีกว่า ว่างฌานแต่ว่างอย่างหนึ่งคือพวกสมาธิหัวตอดับหายไปเลยนะว่าง ไอ้นั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ ถ้าว่างแบบนั้นนะ ทำให้เสียนิสัยด้วยซ้ำ นั่งแล้วดับหายไปเลยไม่ปวดไม่เมื่อยไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างเงี้ยนะ สติสัมปชัญญะหายไปหมดเลยอันนี้ถ้าว่างงั้นใช้ไม่ได้เลยมันก็จะมี 2-3 อย่างเนี่ย นั้นว่างเพราะฌาน นะก็อยู่ที่ว่าฌานระดับลึกขนาดไหน ถ้า ทุติยะตติยะจะดุถาหรือเข้าไปถึงอรูปฌานเนี่ยยิ่งว่างหนักเข้าไปใหญ่ นะถ้าจะไม่เหลืออะไรให้รู้เลยอย่างเงี้ยนะอันนั้นเป็นเรื่องของฌานแต่ถ้าเป็นว่างเพราะว่า เป็นวิปัสสนานะมันว่างจากความยึดถือ เป็นสุญญตาในความหมายของพุทธศาสนา นะว่าง มีอยู่เต็มโลกแต่ว่าง นะกายใจมีครบทรัพย์สมบัติเต็มบ้านเลยแต่ใจมันว่างมันไม่รู้จะไปยึดถืออะไรไม่ไปครอบครองอะไรเพราะมองมาเข้ามาข้างในก็ไม่รู้สึกว่ามีตัวมีตนอะไรอยู่ตรงไหนนะอันนี้ก็ว่างนะแต่ว่างอย่างนี้คือว่างที่เราปรารถนากันอยู่ในเวลาปฏิบัตินะ
สาธุค่ะพระอาจารย์คำถามถัดไปค่ะถามว่าเราจะมั่นใจหรือว่าจะปลุกศรัทธาในตัวเองได้อย่างไรว่าเราสามารถพัฒนาไปสู่ มรรคสู่ผลได้ค่ะ
ถ้าต้องอาศัยคือถ้าใหม่ๆเลยเนี่ยก็ต้องอาศัย ปรโตโฆสะปัจจัยอาศัยกัลยาณมิตรนะคือการฟังธรรม การสนทนาธรรม นะการเข้าหาผู้รู้อะไรเงี้ยนะ ได้ไปเห็นได้ไปได้ยินอย่างเงี้ย นะ ได้ไปเห็นกิริยาการของท่าน ไปดู นะข้อวัตรปฏิบัติของท่านแล้วเกิดความศรัทธาเลื่อมใสขึ้นมา มีแรงจูงใจที่จะปฏิบัติขึ้นมาถ้าใหม่ๆต้องอย่างนั้นเลยนะ ยกเว้นว่าโน่นเรา ตัดความสงสัยได้แล้วเงี้ยนะเป็นพระโสดาบันไปแล้วไม่สงสัยเรื่องการภาวนา อีกต่อไปแล้วเนี่ยยังไงศรัทธาก็ไม่หายไปไหน นะศรัทธาก็ไม่ไปไหนละเพราะว่า นะรู้แล้วนะเป็นสติสัมปชัญญะเขาทำงานเองของเขาอยู่แล้วนะ เขารู้ของเขาอัตโนมัติดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะ จะช้าหรือจะเร็วนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าศรัทธามั่นคงแล้วถ้าถึงขนาดนั้นนะเป็นสัมมาทิฏฐิเที่ยงแท้แน่นอนแล้ว นะปิดอบายได้แล้วนะถ้าระดับนั้นแล้วอันนั้นคือไม่ต้องอาศัยคนอื่นนะแต่ถ้ายังไม่ถึงขนาดนั้นพูดง่ายๆคือยังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมยังไม่ได้เป็นพระโสดาบันเนี่ยอันนี้ก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ช่วยกระตุ้น นะไม่ก็ฟังธรรมหรือไม่ไปอ่านธรรมะอ่านพระไตรปิฎกอะไรก็แล้วแต่ศึกษาธรรม เราคอยกระตุ้นเตือนตัวเองอยู่เสมอทีนี้ถ้าเรามีพื้นฐานการภาวนามาอยู่แล้วไม่มีปัญหา ยกเว้นคนที่ศึกษาธรรมภายนอกอย่างเดียวเลยเรียนปริยัติ อภิธรรมบาลีเรียนหมดเลยอ่านหนังสือธรรมะเป็นร้อยเป็นพันเล่มแต่ไม่ลงมือปฏิบัติสักทีอันนี้ก็จะไปติดอยู่กับความรู้ พวกนั้น นะความรู้ทางปริยัติอย่างเดียว แต่ไม่น้อมเข้ามาตัวเองนะก็ไม่เห็นผลพอไม่เห็นผลนานๆเข้าก็เบื่อหน่าย หมดศรัทธาไปแค่นั้นเอง นี่ถ้าเอาแต่ปฏิบัติอย่างเดียวแต่ไม่รู้เรื่องของธรรมเลยไม่รู้เลยว่าไอ้ตัวเวลาเราปฏิบัติเนี่ยมันต้องไปเจอทุกข์นะ มันต้องเห็นทุกข์ชัดขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะ พอไม่รู้อย่างงี้พอไปเจอทุกข์เข้าก็ชักอ่อนล้าแล้วทีนี้ท้อแท้ใจว่าเราเนี่ยหมดบุญแล้วปฏิบัติมาไม่ถูกทางซะแล้วเพราะฉะนั้นมันเลยต้องหาคู่รู้หาครูบาอาจารย์ช่วยกระตุ้นช่วยชี้ทาง นะหรืออย่างน้อยก็เป็นกำลังใจว่าโอ้ทำมาถูกแล้วทำต่อไปอย่างนี้เป็นต้น นะก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ช่วยเกื้อกูลเรื่องนี้นะ
กราบสาธุค่ะพระอาจารย์ก็ คิด มีทิฏฐิคิดเหมือนกันค่ะว่าตอนที่ภาวนาแล้วเราจะต้องมีความสุขมากขึ้นค่ะแต่ว่าพอภาวนาไปแล้วก็ เห็นทุกข์ชัดขึ้นชัดขึ้นเนี้ยค่ะก็อย่างตัวหนูเองที่มีคนเข้ามาสอบถามนะคะก็จะคิดคล้ายๆกันหมดเลยค่ะว่าภาวนาแล้วเนี่ยเราจะต้องมีความสุขมากขึ้นทุกข์ไม่มีเลยแต่พอ สภาวะจริงๆคือมันมีแต่ทุกข์เห็นแต่ทุกข์เงี้ยค่ะก็ จะทำให้เราบั่นทอน คิดว่ามันมาไม่ถูกทางเงี้ยค่ะ
ก็ส่วนมากเป็นอย่างนั้นไงแต่ว่ามันก็จะเห็นชัดขึ้นนะว่าไม่อ้าวปฏิบัติไปทำไมจะภาวนาไปทำไม <laughs> มีแต่ทุกข์มีแต่ทุกข์อย่างเงี้ยนะ ก็คือภาวนาไปแล้วนะเห็นทุกข์ชัดแต่เป็นทุกข์น้อยลง อันนี้คือความต่างของคนภาวนากับไม่ภาวนานะเห็นทุกข์ชัดขึ้นนะเห็นเลยว่าแม้ทั้งราคะโทสะเล็กๆน้อยๆอะไรที่เมื่อก่อนเราเพลิดเพลินพอใจยินดีกับมันเนี่ยมันกลายเป็นอุปสรรคขวางกั้นทั้งหมดเลยความฟุ้งความคิดอะไรวับๆแป๊บๆซึ่งเราเห็นว่าเป็นเรื่องปกติสมัยก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้กลายเป็นอุปสรรคขวางมรรคผลนิพพานทั้งนั้นอย่างเงี้ยนะ มันจะเห็นเองแม้กระทั่งการกินการเที่ยวการเล่นการฟังอะไรสนุกสนานเพลิดเพลินเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่เป็นสาระเนี่ยมันเริ่มเห็นพวกนี้ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น นะ นะเห็นเป็นว่าเห็นเป็นอะไรก็เห็นว่ามันเป็นทุกข์หรือเห็นเป็นไตรลักษณ์นั่นแหละ นะต่อมาก็ นะความแต่ว่าใจที่ไปเป็นทุกข์กับมันมันจะเบาลงใจจะเป็นกลางต่ออารมณ์มากขึ้นสุขก็น้อยลง ทุกข์ก็บางลงนะเห็นชัดนะแต่ว่าไม่เป็นนะทุกข์ก็บางลงสุขก็เบาลง ไม่ได้สุขเพลิดเพลินพอใจยินดีเหมือนเมื่อก่อนเพราะรู้ทันแล้วว่า นะถ้าสุขได้เดี๋ยวมันก็ทุกข์ได้ทุกข์ได้เดี๋ยวมันก็สุขได้ไม่เอามันทั้งสุขทั้งทุกข์นั่นแหละนะจะรู้สึกงั้น นะมันจะเข้าใจอย่างนั้นชัดขึ้นเพราะนั้นก็เอาแค่นี้แหละนะดูไป นะหาครูบาอาจารย์ช่วยหากัลยาณมิตรช่วยฟังธรรมบ้างอะไรบ้างก็จะช่วยให้เราค่อยๆเดินหน้าไปได้เอง นะพอถึงวันหนึ่งแล้วมันจะมั่นคงเอง นะมั่นใจขึ้นมาเองเป็นอย่างนั้น
คำถามข้อสุดท้ายค่ะถามว่า มีวิธีละความฟุ้งซ่านไหมครับ
ครูบาอาจารย์ท่านจะให้ใช้คำบริกรรมนี่ไงที่จริงแล้วคนที่ฟุ้งมากๆนะถ้าเป็นในคัมภีร์ก็จะบอกว่าไปเจริญอานาปานสติ ครูบาอาจารย์ท่านก็ให้คำบริกรรมเพิ่มเข้ามาอีก พุทโธพุทโธ นะหรือไม่พุทโธธัมโมสังโฆหรืออะไรเยอะแยะแล้วแต่คำบริกรรมนี่ใช้คำไหนก็ได้ไม่สำคัญนะ ก็เพื่อให้จิตจดจ่ออยู่กับคำนั้นดึงจิตให้มันอยู่กับอารมณ์กรรมฐานอยู่กับลมหายใจเข้าออกพองหนอยุบหนอก็ให้ดึงจิตให้มันอยู่กับท้องพองท้องยุบอย่างนี้เป็นต้น นะนั่นคือวิธีการแก้ความฟุ้งซ่าน นะ มันให้อยู่กับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเวลามันฟุ้งมากๆนะอย่าไปรู้อะไรมากนักถ้าจะรู้ทุกอารมณ์ที่กระทบเข้ามายิ่งพาฟุ้งไปใหญ่อยู่กับลมหายใจอย่างเดียว มันจะมีความคิดอะไรช่างมันไม่เอาใช่อยู่กับลมหายใจอย่างเดียวอยู่กับเท้าที่กำลังกระทบพื้นอย่างเดียวเวลาเดินอย่างนี้นะอันนี้ความฟุ้งก็จะค่อยๆเบาหรือ วิธีการอื่นเช่นสวดมนต์ซะก่อนก่อนจะนั่งสมาธิไปเดินจงกรมซะก่อนเพราะเดินจงกรมจะทำให้สติ นะรู้อารมณ์ได้คล่อง ดีกว่าไปนั่งเลยเดินจนกระทั่งมันรู้สึกว่ามันสงบลงแล้วใจมันความฟุ้งซ่านความคิดมันลดลงแล้วนะค่อยไปนั่งสมาธิ นะหรือไม่ก็สวดมนต์ซะก่อนสวดออกเสียงด้วยเสียงดังๆนี่แหละนะ เสียงสวดมนต์เป็น โมโนโทนเนี่ยมันจะค่อยทำให้สมองคลาย นะ ขยะทั้งหลายที่เก็บมาทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยนะให้มันเบาลงไปเบาลงไป นี่พอนั่งสมาธิก็จะสงบง่ายนะอันนี้คือวิธีการแก้นะ
ค่ะ กราบสาธุค่ะพระอาจารย์หมดคำถามแล้วค่ะ
อนุโมทนาคุณฟ้านะ เพราะนั้นก็ ตั้งแต่ วันพรุ่งนี้อาตมาน่าจะไม่ได้อยู่วัดแล้วล่ะนะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าตั้งแต่2 โมงต้องไปอบรม พระอุปัชฌาย์ละ นะวันนี้โดดไม่ไปเนี่ยไม่รู้เขาจะว่าไงหรือเปล่า <laughs> นะแต่ว่าอีก5 วันต่อไปนี้คงจะ นะตั้งแต่2 โมงต้องรีบออกแล้วนะฮะ นะว่าก็อาจจะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันหลายวันเนี่ย ก็จะมีพระรูปอื่นแสดงธรรมแทนนะช่วงก่อนทำวัดนะ หลวงพี่เอกมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน